ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Muffin Channel นะคะ เก้าหกสาม Infinity เดี๋ยวนี้เรามา random กันด้วยความรู้สึกชิลๆสบายๆ Manifest นะคะว่า สิ่งที่จะสมปรารถนา ในช่วงนี้นะคะ ปกติไพ่เขาจะแม่น สามถึงหก เดือน อืม ประมาณนั้นแหละ อ่ะ แม่หมอไม่รู้หรอกว่าเป็นพลังงานของใคร แม่หมอมีหน้าที่เปิดตามหน้าไพ่ random ให้พี่ไพ่เป็นสื่อกลาง ให้หมอจะอ่านตามหน้าไพ่นะคะ ฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ แต่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ถ้าเราเชื่อคิดพูดและทำไปในทางเดียวกันนะคะ อืม ทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอมา เริ่มกันที่ ศูนย์ ศูนย์จุดสี่สี่ ความปรารถนาที่จะเป็นจริงของคุณค่ะ ขอให้พี่ไพ่เล่าเรื่องนะคะ <laughs> ตื่นเต้นมากเพราะไม่รู้ว่าพี่ไพ่จะมาแบบไหน อุ้ยใบแรก สมใจเลยจ้า ใคร ใครอธิษฐานไว้ว่า อุ้ย ภายในหกเดือนนี้อยากเจองานที่ใช่จังเลย อยากอยู่กับสภาวะแวดล้อมสังคมที่มีความสุข อยากกลับบ้าน บางคนอยู่ต่างประเทศอยากกลับบ้าน อ่า บางคนบอกว่า โอ้ย อยู่งานสภาวะสังคมวุ่นวาย อยากไปอยู่ท่ามกลางคนที่เราคุ้นเคย อยากไปอยู่กับครอบครัว อยากไปทำธุรกิจการค้าการงานร่วมกับครอบครัว อยากไปทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวก็จะได้ทำ ในสายจิตวิญญาณเนี่ยหกถ้วยแปลว่าอะไรคะ การย้อนมาของสัญญาเดิม สิ่งที่เราเคยทำอุปถัมภ์ค้ำจุน คนที่เราเคยอุปถัมภ์ค้ำจุนมา คุณอาจกำลังเจอ แม่แม่หมอคิดว่าน่าจะเป็นทั้งคนใหม่แล้วก็คนเก่า ถ้าคุณเจอบุคคลเก่าคือคนอยู่ในความสัมพันธ์มาก่อน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงมิตรภาพครอบครัวอะไรก็แล้วแต่ คุณกำลังจะได้กลับไปเจอพวกเขาอีกครั้งหนึ่ง มันจะเป็นความสุข มันจะเป็นความอบอุ่นหัวใจ ใครที่ พัฒนาตัวเองแบบอยู่อย่างโดดเดี่ยวแบบ กับตัวเองมานานๆน่ะ แม่หมอไม่รู้ว่าคุณจะปรารถนาหรือเปล่า แต่ไพ่บอกว่าคุณจะเจอมิตรภาพหรือกัลยาณมิตร ที่ทำให้คุณรู้สึกคุณไม่เดียวดายอยู่บนโลกใบนี้แน่นอน คุณจะรู้สึกอบอุ่นใจ รู้สึกถึงความได้รับความเอ็นดูเอ็นใจนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่แบบ เป็นผู้ให้คนอื่นมานานเนี่ย คุณกำลังจะเป็นผู้รับ นะ จะมีคนเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณทำ เห็นความดี เห็นความงามในตัวคุณ คุณกำลังจะได้รับของรางวัลจากจักรวาล มันเขาส่งมาให้เป็นเรื่องของคนด้วยค่ะ กัลยาณมิตร คนที่เราเจอแล้วเรารู้สึกว่ารับและให้เสมอกันน่ะ คนที่เราเจอแล้วเรารู้สึกว่าผูกพันกัน สนิทกัน เหมือนเคยรู้จักกันมาก่อน บางคนอาจจะเจอคนใหม่ คนแปลกหน้า แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย เหมือนกัลยาณมิตรกันเลย ทำไมเหมือนแบบ ฉันเคยเจอเธอมาก่อน คุณดูดิ มันเป็นไพ่ของการยูเนียน <laughs> มันเป็นไพ่ของการเจอพลังงานบวก มันเป็นไพ่ของการเจอโซเมท มันเป็นไพ่ของการ เจอความสุข มันเป็นไพ่ของการเจอความรัก มันเป็นไพ่ของการเจอสัญญาเดิมในตัวเอง อ๋อ เรารู้แล้ว ความฝันในวัยเด็ก เราอยากทำสิ่งนี้ เอ้ย ความฝันในวัยเด็กเราย้อนกลับมา เราได้ทำกิจกรรมบางอย่าง เราได้เติมเต็มตัวเอง จนเรารู้สึกกลับไปเป็นคนที่ได้รับความสุขอีกครั้งหนึ่ง แน่นอนเราทุกคนโตมาเนี่ย บางคนก็อยู่ในครอบครัวที่อบอุ่นมาก่อน แล้วพอวันหนึ่งโตมาที่ต้องสู้ตามลำพังอ่ะ มันเหมือนภายในหกเดือนเนี้ย คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้สู้ตามลำพัง นะคะ คุณไม่ได้สู้แล้วแหละ แม่หมอรู้สึกว่าถ้าคุณได้รับได้รับพลังงานหกถ้วยเนี่ย คุณไม่ได้สู้ คุณไม่ได้ใช้คำว่าสู้ คุณใช้คำว่าเรียนรู้แล้วแหละ คุณเรียนรู้ที่จะเติบโต คุณเรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเอง มันถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะได้ของที่เป็นของคุณ คนที่เป็นของคุณ สภาวะแวดล้อมนะคะ หรือสถานที่ที่มันเป็นของคุณจริงๆ อ่า ถ้าใครเปลี่ยนงานย้ายงาน งานที่คุณเปลี่ยนงานที่คุณย้าย สภาวะสังคมจะดีมาก คุณจะรู้สึกเลยว่า มันเหมือนครอบครัว ครอบครัวที่ไม่แบบแทงข้างหลังนะ แต่เป็นครอบครัวที่อบอุ่น เพราะอะไร หกถ้วยมันพูดถึงความกตัญญูด้วยค่ะ มันมีความ gratitude เกิดขึ้นอ่ะ คุณจะรู้สึกซาบซึ้งใจกับสิ่งที่คุณได้รับ แล้วถ้าคุณเคยให้ผู้คน เคยยืนหยัด เคยพัฒนานะคะ เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ไม่ได้แปลว่าอายุมาก แต่แปลว่าคุณอาจจะเคยสั่งสอนอบรมช่วยเหลือแบ่งปันถ่ายทอด ไกด์ไลน์ผู้คนใดๆมา จักรวาลกำลังจะส่งของขวัญพิเศษนั้นให้คุณนะคะ มันจะเป็นเวลาของความปิติสุข อบอุ่น สบายใจ ปลอดภัย รู้สึกว่าเหมือนเราอยู่ใน พื้นที่ที่มันอบ อบอวลไปด้วยความรักความปรารถนาดีอ่ะ คุณดูภาพดิ มันจะยิ้มเหมือนยิ้มออกมาจาก คุณไม่ได้ยิ้มแกนๆแล้วอ่ะ คุณจะทำให้มีเรื่องที่คุณยิ้มแบบออกมาจากหัวใจ สีหน้าแววตามันจะยิ้มไปทั้งหมด มันจะเกิดความปิติสุขใจ บางคนอาจจะเกิดการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณแล้วค้นพบเรียวโซหรือจิตเดิมแท้ของตัวเอง แล้วค้นพบภารกิจที่แท้จริงแห่งชีวิตว่ารู้แล้วว่าเกิดมาเพื่ออะไร รู้แล้วว่าฉันเป็นของขวัญอะไรให้กับโลกใบนี้ รู้แล้วว่าฉันควรได้รับสิ่งใดที่คู่ควรนะคะ หกถ้วยยังพูดถึงโซเมตด้วย แม่หมอต้องพูดว่าหลายๆคนนะ คุณอาจจะได้ใช้ชีวิตร่วมกับน้องหมาน้องแมว คนที่มีจิตใจดีเบิกบานเด็กนะคะ หรือผู้สูงอายุ หรือได้ไปทำบุญทำทานอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณจะเจอกับคนที่เคยมีปฏิสัมพันธ์ หรือเคยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันมานะคะ ถ้าคุณเชื่อเรื่องภพชาติ ถ้าคุณไม่เชื่อเรื่องภพชาติ นั่นแปลว่าคุณกำลังจะได้เจอคนที่เข้ามา ไม่ได้มาทำลายล้าง เข้ามาเพื่อเสริมพลังงานบวก เข้ามาเพื่อทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นหัวใจ มันไม่ช่วงเวลาของการโดดเดี่ยว มันไม่ช่วงเวลาของการต้องใช้ความแข็งแกร่ง แต่มันเป็นช่วงเวลาของการเป็นผู้รับ ใช้ความอ่อนโยนนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าใครก็แล้วแต่ที่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แล้วคุณมีพลังงานของ Divine Masculine คือทนงแข็งแกร่งกล้าหาญ คุณอาจจะมี Divine Feminine นะ พลังงานของ Divine Feminine คือรับเป็นขึ้น อ่อนโยนขึ้น สดใสขึ้น ตะมุตะมิมากขึ้น เดี๋ยวเราไปขยายความกันเนาะ ไพ่ใบแรกก็กินขาดมากนะคะ หกถ้วยเนี่ย union กับ reunion กำลังจะเกิดขึ้นนะคำว่า union กับ reunion เนี่ยแล้วแต่คนแม่หมอไม่ไม่รู้หรอกแล้วแต่คน เพราะนั้นสิ่งที่คุณจะได้ย้อนกลับมาเป็นสิ่งที่ดี สิ่งที่มีความสุขนะคะ หลายๆคนอาจจะมีเวลาได้ไปเที่ยวกับครอบครัว เช่นแบบอ่ะเรามีญาติพี่น้องลูกพี่ลูกน้องเนี่ยอยู่ห่างจากครอบครัว หรือเราแบบอยู่ครอบครัวใครครอบครัวคนนั้นนะคะ มันก็มีเวลาเหมือนกันนะนึกถึงสงกรานต์อ่ะมันมีเวลาเหมือนเราไม่ได้ เอาแค่พิธีกรรมอ่ะแต่เรารู้สึกว่าในพิธีกรรมมันมีมวลบรรยากาศของความรู้สึกปิติสุขของความรู้สึกการเป็นครอบครัวเหมือนได้กลับมาเจอกันแล้วมันอบอุ่นหัวใจ เพราะนั้นก็อาจจะมีเวลาได้ใช้ร่วมกับคนในครอบครัวจริงๆ แล้วเราแล้วเรารู้สึกว่าเราได้ชาร์จแบตได้เติมพลังได้กล่าวขอบคุณได้ซาบซึ้งใจ มันมีความในใจหลายๆอย่างที่อยากจะพูดอยากจะสื่อสาร อาจจะไม่ได้พูดอะไรกันเยอะแต่แบบมองตาเรารู้ใจอ่ะ อืม พลังงานดีมากนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อ นะคะ สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณจะสมปรารถนาอะไรบ้าง อ่า สามไม้เท้าทุกคน แล้วก็ Nine of Cups อุ้ยคุณจะได้รับข่าวดีนะคะ สามไม้เท้าอ่ะ ถ้าคุณวางแผนจะเดินทางจะโยกย้ายจะย้ายที่จะย้ายที่ทำงานจะย้ายกลับบ้านนะคะ หรือเดินทางไปต่างประเทศนะคะ หรือทำโซเชียลออนไลน์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเนี่ยเห็นปะ คือวางแผนเดินทางเปลี่ยนแปลงโยกย้าย จะสมหวัง จะมีความสุข จะได้ของขวัญนะคะ ที่ที่อยู่ใหม่ จะเป็นที่ที่เป็นมงคล เป็นที่ที่มีความสุขนะคะ งานที่ทำใหม่ สถานที่นั้นจะทำให้คุณดูดีมีเสน่ห์ ทำให้คุณรู้สึกมีพลังงานของการเลือกได้ ใครที่ทำออนไลน์โซเชียลเน็ตเวิร์กคุณจะรู้สึกเลยว่า อย่าแบบคุณเป็น fever อ่ะคุณมีความสุขกับสิ่งที่ทำมันเติมเต็ม คุณไม่ต้องรีบร้อนขวนขวายหายอดไลค์หายอด subscribe อะไรเลย คุณมีความสุขคุณจะดึงดูดแต่คนที่มีความสุขเข้ามานะคะ เพราะไพ่สามไม้เท้าคืออะไร การเดินทางอาจจะไม่ใช่แค่โซเชียลออนไลน์ แต่แปลว่าการ manifest หรือดึงดูด พลังงานที่คุณส่งออกไปจากตัวคุณอ่ะจะดึงดูดตัวเลือกเข้ามา บางคนมีเสน่ห์ขึ้นเยอะมากเลยนะ คุณรู้ตัวปะใครที่รู้สึกว่าแบบฉันเก็บเนื้อเก็บตัวออกไปเดินทางออกไปท่องเที่ยวไปใช้เวลาร่วมกับคนในบ้านคนในครอบครัว ไปทำกิจกรรมหรือ sense คุณบอกว่าคุณจะต้องไปที่แห่งใดอ่ะ คุณจะรู้สึกที่ตรงนั้นคุณเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์ คุณจะเจอที่ของคุณค่ะ สิ่งที่คุณจะสมปรารถนา คุณจะเจอที่ของคุณและคนของคุณ ก็ตอนที่เราเจอที่ของเราอ่ะ เราจะดูดีขึ้นมา เออ เราอาจจะเคยทำงานตรงนี้แล้วเรารู้สึกไม่ได้สวยไม่ได้หล่อไม่ได้ดูมีเสน่ห์ แต่พอคุณไปอยู่ตรงนั้นปุ๊บ เฮ้ย คนตรงนั้นรู้สึกว่าคุณดูพลังงานดี ดูมีความสุข ดูมีเสน่ห์ มันจะมีตัวเลือกนะคะ เข้ามาในชีวิตมากมายนะคะ สิ่งที่จะสมปรารถนาอีกอย่างคือ ถ้าชีวิตคุณต้องการที่จะใช้ทำงานให้น้อยลงอะ มีความสุขขึ้นและชีวิตชีวิตแบบเติมเต็มมากขึ้น คุณจะสมปรารถนา คุณกำลังจะได้รับการเติมเต็มนะคะ คุณจะรู้สึกเลยว่าคุณมีพลังงานบวก คุณรักตัวเอง คุณรู้สึก ขอบคุณจังเลยที่ฉันใช้ชีวิตมาแบบนั้น ขอบคุณจังเลยที่ฉันเลือกแบบนั้น ขอบคุณเธอจังเลยที่เข้ามาในชีวิตฉัน ขอบคุณเธอจังเลยที่ผ่านทุกอย่างมาได้ เหมือนคนที่ได้ของรางวัลและถูกใจแล้วรู้สึกว่าชีวิตอยู่ใน ในบนความสุขที่เลือกทุกอย่างได้ แล้วสิ่งดีๆก็ลายล้อมเข้ามาไม่หยุดไม่หย่อน โอ้ เลิศนะคะ อุ้ยสามใบดีมากเลยอะ กันจริงๆก็จะบอกกับทุกคนแหละว่าคุณจะดูดีมีเสน่ห์จะมีคนเข้ามาจีบ เดี๋ยวแบบ เดี๋ยวพวกคุณก็จะไม่เชื่อ จริงๆเนี่ย จะมีคนติดต่อเข้ามา อืม จะมีคนส่งเมสเสจมา บางทีก็มีคนส่งของมาเปย์จริงๆนะคะ หรือบางทีคุณอาจจะแบบขายของทำค้าขายนะคะ หรือทำงานอะไรก็แล้วแต่งานที่คุณทำอ่ะ คุณก็มีความเจริญเติบโตขึ้น ขยับขยายได้ดีขึ้น แต่ มันเป็นตัวเลือกที่ดีให้กับคนที่เขาแบบชอบอ่ะ มันจะดึงดูดแต่แบบลูกค้าที่เป็นคนของเราอ่ะ get feel ป่ะ คนที่แบบชอบในแบบที่แบบ ที่เราทำอ่ะ มันมีความสุขอ่ะ ดูดิ มีคนมาเฝ้ามองคุณด้วยนะคะ <laughs> พี่หินมาเลยนะคะ พี่บลูมาเลยนะคะ แปลว่าเซนส์หรือจิตวิญญาณคุณก็ละเอียดลึกซึ้งด้วย คุณเห็นพี่สองคนนี้ที่เขาถือพานไหมคะ มีคนมาขอความรักนะ อืม มีคนมาขอความรัก ความรักมีหลายมิติ อย่างเช่น มีกัลยาณมิตรนะคะ มาขอบคุณ มาเอา มาเอาของขวัญมาให้อย่างเงี้ย หรือบางทีบางคนมีคนมาจีบ เอามากกว่าหนึ่งคน อ่า มีคนเข้ามารายล้อม หรือแบบเป็นที่หมายปองของผู้คนนะคะ หรือถ้าคุณทำงานใน Public Eye Social Online หรืออยู่ในสถานที่ไหน คุณจะรู้สึกโดดเด่นขึ้นอ่ะ มีออร่าของความโดดเด่น เป็นที่น่าจับตามอง แม่หมอไม่ได้สัมผัสถึงความถูกอิจฉาริษยาด้วย แต่สัมผัสถึงว่าก็ไม่รู้จะอิจฉาริษยาอะไรเธอ เพราะเธอก็รู้สึกว่าเธอก็ไม่ได้แบบอวดอ้างอะไร แต่มันเป็นโดยธรรมชาติ เก็ตปะ สวยโดยธรรมชาติ มีออร่าโดยธรรมชาติ มีพลังงานบวกด้วยความเป็นธรรมชาติ วิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์แบบธรรมชาตินะคะ อืม มา ขอดูเพิ่มนะคะ สิ่งที่คุณจะสมปรารถนา อะไรอีกบ้างนะคะ ถ้าไพ่ถ้วยขึ้นแบบเนี้ย แล้วแม่หมอไม่ได้อ่านการเงินอ่ะ คุณแปลกใจไหม ไม่ต้องแปลกใจนะ เวลาที่มันไพ่ถ้วยมันขึ้นอ่ะ คุณไม่ได้มาคิดเรื่องการเงินแล้ว คุณไม่ได้มาคิดเรื่องความเครียดแล้ว สุขภาพก็ดีขึ้น อารมณ์ก็ดีขึ้น ความเป็นอยู่ดีขึ้น คุณคิดว่าการเงินจะเป็นยังไงอ่ะ มัน มันโฟลว์ มันลื่นไหลนะคะ แล้วชีวิตมันอยู่ใน ใน ในจุดที่คุณใช้พลังงานบวกอ่ะ ขับเคลื่อนตัวเองอ่ะ เป็นคลื่นพลังงานความถี่สูงอ่ะ แปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลอ่ะ จะส่งของขวัญที่เหมาะสมมาให้คุณ คุณแค่เป็นผู้รับขอบคุณซาบซึ้งใจ แล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ ดูแลสุขภาพกายใจ เติมเต็มตัวเอง เพียงพอแล้วนะคะ มา สิ่งที่คุณจะสมปรารถนามีอะไรอีกบ้างคะ อู้ตื่นเต้นเลย เด็กถือดาบเมื่อกี้เด็กถือดาบอยู่ใต้กองสำรับ สิ่งที่คุณจะสมปรารถนาอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าคุณไม่เคยที่จะรู้สึกว่าฉันมั่นใจในตัวเองและฉันกล้าที่จะแสดงออกซึ่งความคิดเห็นของตัวคุณ คุณจะกล้า คุณจะเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นค่ะ คุณจะรู้สึกอะไรว่า เฮ้ย เราทำสิ่งนั้นได้ เราทำสิ่งนี้ได้ เรากล้ายืนหยัดเพื่อสิ่งที่เราปรารถนา เรากล้าที่จะให้คนไม่เข้าใจเรา แต่เรารู้สึกว่าเราภูมิใจในตัวเองนะคะ ไพ่เด็กถือดาบเป็นไพ่ของคนที่ มีความ เขาเรียกอะไร มีวินัย ต่อให้สิ่งนั้นมันจะยาก อ่ะ คุณ คุณมีโอกาส มีจังหวะ มีงาน มีอะไรเข้ามาแล้วรู้สึกว่าสิ่งนั้นคนอื่นทำไม่ได้อ่ะ คุณทำมันได้ ฉันจะสอบผ่านนี่หรือเปล่า ฉันจะเรียนต่อได้หรือเปล่า ฉันจะทำงานนี้สำเร็จหรือเปล่า คุณจะทำมันได้ สิ่งที่จะปรารถนา แล้วสิ่งนี้เดี๋ยวหมอขอขยายนะคะ ว่ามันเป็นเรื่องอะไรบ้าง เด็กถือดาบ มีความมุ่งมั่น เป็นเรื่องของการเงินค่ะ และเป็นเรื่องของการ จับจ่ายใช้สอยสิ่งที่ตัวเองต้องการ และเป็นเรื่องของการให้คุณค่าให้ประโยชน์นะคะ แล้วก็ช่วยเหลือผู้คน อย่างเช่น ถ้าคุณจะทำอะไรเกี่ยวกับคำพูด เทคโนโลยี โซเชียลอะไรอะไรก็แล้วแต่ที่คุณจะสร้างคอนเทนต์เพื่อให้ประโยชน์กับผู้คนแบบให้แบบไม่มีเงื่อนไขอ่ะ อยากช่วยเหลือ อยากแบ่งปัน อยากสร้างคอนเทนต์ อยากสร้างผลิตภัณฑ์เนื้อหาดีๆให้กับผู้คน สิ่งนี้คุณจะทำมันสำเร็จนะคะ คุณจะรู้สึกท้าทายและมีไอเดียทุกวัน มันอาจจะรู้สึกฝืนตัวเองอะแต่ยิ่งทำยิ่งฉลาดขึ้น ยิ่งทำยิ่งเซนส์เข้าใจเนื้อหาเรื่องนั้นมากขึ้น แล้วยิ่งทำสิ่งที่มันท้าทาย สิ่งที่เรามีความคำว่าท้าทายไม่ได้เป็นสิ่งที่แย่นะ แต่เป็นเหมือนกับการที่เราอะไม่เหนื่อย การที่เราฝึกปรือกล้ามเนื้อ ความรู้สึกเหตุผล ความคิดคำพูดของเราตลอดเวลา มันทำให้เราเป็นคนที่สามารถแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้คนได้ คุณจะสร้างนวัตกรรมหรือไอเดียความคิดที่สามารถแบ่งปันเรื่องราวดีๆ หรือ วัตถุปัจจัยบางอะไรอย่างให้กับผู้คนได้ แล้วแล้วจักรวาลจะตอบแทนให้คุณกลับมา โดยการที่ให้สิ่งที่คุณคู่ควรจะได้กลับมาเช่นกัน เด็กถือดาบเนี่ยต้องพูดว่า คุณจะ มีความมั่นใจในตัวเองอะที่จะแบบแต่ไม่ได้มีอีโก้สูงอะค่ะ คือมั่นใจในรูปแบบที่เรารู้สึกแล้วว่ามัน ใครใครหลายๆคนอาจจะบอกว่ามันทำไม่ได้หรอกในรูปแบบเนี้ย นะคะ แต่คุณปรารถนาที่ฉันเห็นภาพเนี้ย สมมติคุณจะทำบ้าน แล้วคุณไปดูสไตล์บ้านมา ยกตัวอย่างเช่นนะคะ แล้วมันก็มีสไตล์บ้านที่ช่างช่างหรือว่า reference ที่คุณไปดูตามโซเชียลอะไรอะไรก็แล้วแต่มันมีสไตล์บ้านแต่คุณคิดสไตล์บ้านของคุณขึ้นมาเอง เก็ตปะ แม่หมอติดคำว่า get มาจากใครไม่รู้ <laughs> แล้วอยู่ดีๆ คุณก็ไปเจอช่าง หรือเจอทีมงานที่เขาสร้างสิ่งนี้ให้คุณได้อะ มันเป็นสไตล์ในแบบของคุณอะหรืออย่างเช่นคุณคิดผลงานของคุณขึ้นมา คุณมีไอเดียคิดผลงานขึ้นมา แต่คุณรู้แต่คุณมองด้วยเหตุผลแล้ว คุณมันไม่มีใคร support หรือเข้าใจไอเดียคุณแน่ๆเลย แต่ จักรวาลบอกว่ามีนะจ๊ะ มีคนที่สามารถที่จะเข้าใจไอเดียและรับสารจากคุณได้ รับข้อมูลนั้นจากคุณได้หรือรับงานและโปรเจกต์ต่อไปสานต่อให้สำเร็จได้นะคะ มีนะคะ มันจะสมปรารถนา มันแปลว่าคุณไม่จำเป็นต้องบิดเบือนตัวเอง ให้ตามกระแส แต่คุณสามารถจะ ตรงไปตรงมากับความรู้สึกของตัวเอง และทำในสิ่งที่ตัวเองทำได้ แล้วไม่ต้องห่วงว่ามันจะไม่มีคนรับสิ่งนั้นไป ไม่ต้องห่วงว่ามันจะไม่ได้รับประโยชน์ หรือไม่ได้ประโยชน์ มันจะได้ประโยชน์และรับประโยชน์ แต่ข่าวดีของสิ่งนั้นก็คือคนที่มารับประโยชน์ คนที่ได้ประโยชน์ เป็นคนที่ศีลเสมอกับคุณ เพราะฉะนั้นความพยายามที่คุณจะต้องทำเพื่อให้ใครพอใจมันจะน้อยลง แต่มันจะกลายเป็นความพยายามที่เราพัฒนางานพัฒนาตัวเอง กระบวนการทำมันจะเกิดการพัฒนาความท้าทาย challenge ใหม่ๆ แต่ผลลัพธ์ให้วางใจเลยว่ามันจะดีนะคะ หรือใคร พูดถึงเรื่องเงิน ติดขัดเรื่องเงินมากๆ คุณไปกลับไปดูแลตัวเอง คุณกลับไป ดูแลบ้านที่แท้จริงของคุณเองคือสุขภาพ ดูแลคนในครอบครัวไปอโหสิกรรมไปให้อภัย ไปสร้างพลังงานบวกให้กับคนในบ้านในครอบครัว นะคะะขยับวางแผนชีวิตใหม่ เซตชีวิตนะคะ กลับมาดูแลตัวเอง กลับมาขอบคุณ กลับมาเห็นคุณค่าตัวเอง เริ่มกลับมาที่จะบริหารจัดการเงินใหม่ เริ่มหันกลับมาที่จะเคลียร์หนี้ <coughs> ขออภัย หรืออยากจะขอคำแนะนำ ขอคำ guideline อยากจะขอความช่วยเหลือ อ่า เงินหรือปัจจัยที่จะมาเคลียร์ภารกิจหรือทำธุรกิจ อ่า เอาเคลียร์ภารกิจก่อน จะได้รับการช่วยเหลือ ขอกู้ยืมเงินนะคะ ยื่นกู้ไปมีเกณฑ์ได้ อ่า อย่างที่สอง คุณไม่มีเงิน คุณมีไอเดียที่จะทำ คุณเอาไอเดียไปเสนอ มีคนจะ มีคนเห็นซื้อไอเดียซื้อโปรเจกต์คุณ และจะสานต่องานนั้นให้คุณ หรือรับทำเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะ ให้คุณเป็นพรีเซนเตอร์อะอ่าหรือให้เขาเรียกว่ามาเป็นสปอนเซอร์คุณ คุณจะได้รับการสปอนเซอร์อ่าชัดเจนมากนะคะอ่ะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ สิ่งที่คุณจะสมปรารถนา อู้ The Moon อะไรที่คิดอยู่อะจ๊ะ รอคอยใครบางคนอยู่อะจ๊ะนะคะ นึกถึงอะไรบางอย่างอยู่ เออ เวลาเดอุ้ยแล้วไพ่ Judgment ขึ้นเนาะแม่หมอต้องพูดนะคะ เมื่อกี้มันเป็นไพ่อีกอันหนึ่งแล้วแม่หมอก็สับแล้วไพ่ Judgment มันก็พลิกขึ้นมานะคะ คือจะจะตั้งใจจะเอาใต้กองสำรับอะแต่จะไม่ได้มีเจตนาที่จะเปลี่ยนมัน มันพลิกขึ้นมาเอง อืมแม่หมอต้องพูดว่าคุณทำสิ่งใดคุณได้สิ่งนั้นจริงๆนะ คุณเชื่อ คุณคิด คุณมีความสุข คุณรู้สึกว่าคุณรออะไรสิ่งใดสิ่งนั้นอยู่อะ สิ่งนั้นจะมาจริงๆ คุณจะสมปรารถนา คุณจะรู้สึกไม่มีคำถามอะไรในชีวิตอะนะคะ คุณจะมีแต่ความโล่ง เบาสบาย ได้รับการปลดล็อก บางคนเคลียร์หนี้จบ บางคนเคลียร์เคลียร์หนี้กรรมจบ ไม่มีวิบากกรรมที่ต้องไปคิดอะไรแล้วนะคะ สามารถสรรสร้างชีวิตเริ่มต้นชีวิตใหม่ บางคนอยู่ในสายพลังอ่ะอยู่ในสายของการใช้กล้ามเนื้อร่างกายจิตใจมากเกินไป กำลังจะถูกผลักเข้าไปอยู่ในสายจิตวิญญาณ สายของการใช้พลังงาน สายของการ manifest สายของการใช้กฎแรงดึงดูด แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย ตัวเรานี่แหละ เป็นผู้ที่อยู่เหนือดวง เป็นผู้ที่คุมชะตาชีวิตให้กับตัวเอง เป็นผู้ที่พิพากษาชีวิตตัวเองได้ ไม่ต้องให้ใครพิพากษา ฉันพิพากษาชีวิตตัวของฉันเองได้ ฉันคู่ควรกับสิ่งนี้ ฉันต้องการสิ่งนี้ เพราะอะไรคะ วันที่คุณเป็น The Moon น่ะ วันที่คุณ The Moon เนี่ย คือของขวัญจากจิตวิญญาณ นะคะ เพราะ The Sun เนี่ย สร้างความสำเร็จร่ำรวยทางวัตถุเข้าของ แต่ The Moon แปลว่าถ้าอยู่ในเรื่องของอารมณ์ emotional การ healing การเยียวยา ความรัก ครอบครัว คุณทำอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพคน ครอบครัว การ healing กายใจผู้คนหรือจิตวิญญาณผู้คน จักรวาลจะตอบแทนของขวัญพิเศษให้คุณ มันมีคำหนึ่งเมื่อไรที่คุณอยู่ในเส้นทางที่ใช่ จักรวาลจะส่งทุกอย่างมาให้คุณ ชื่อเสียง เงินทอง ความสุข ความมั่งคั่ง คู่ ความรัก การตื่นรู้นะคะ การ guideline คุณจะได้รับการ support ตลอดเวลา หุยแค่รู้สึกก็รู้สึกแล้วอะ แค่แบบ แค่สัมผัสถึงก็รู้สึกแล้วว่า คุณสวย คุณหล่อ คุณมีเสน่ห์ที่อธิบายไม่ได้ มันน่าหลงใหล นะคะ แบบค้าขายดีเอ่อติดต่อพูดคุยอะไรคนเชื่อถือ คนแบบรู้สึกดึงดูด คนรู้สึกซาบซึ้งในผลงานนะคะ เพราะอะไร มันเป็นความจริงอะ มันเป็นความจริง มันเป็นความชัดเจน มันเป็นความสุข มันเป็นความ ปิติอะ อืม แล้ว judgment แปลว่าอะไรคะ อะไรที่เป็นวิบากกรรมหนักๆจบสิ้น ปลดล็อกใครที่ไม่ดี สิ่งที่ไม่ใช่ออกไปนะคะ แล้วเผลอๆคุณได้ช่วยเหลือ ได้ใช้ไอเดียความคิด ได้ใช้พลังงาน ได้ใช้การ manifest ได้ใช้การเข้าฌานนั่งสมาธิ อโหสิกรรม หรือใช้หน้าที่การงานของคุณ การบอกเล่าสิ่งดีๆ หรืออะไรแล้วแต่ปลดล็อกช่วยเหลือผู้คนด้วย ได้ ได้ทำในสิ่งที่เขียนบทมาว่าจะทำ สมปรารถนาแน่นอน ตั้ง ตั้งธงอะไรไว้นะคะ จะสมปรารถนาตามนั้นนะคะ เหมือนกับวาจาสิทธิ์อะคิดสิ่งใดได้สิ่งนั้น ปรารถนาสิ่งใดได้สิ่งนั้น แต่เพียงแค่รูปแบบมันอาจจะไม่ได้ตรงแต่ที่คุณคิดเป๊ะๆ แต่จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าเขาพร้อมจะให้คุณเสมอเลย เขาพร้อม support เบิกมาเลย พูดมาเลยนะคะ create มาเลย ทำไปเลย มีความสุขเลยนะคะ พร้อมจะ create ให้ เดี๋ยวแม่หมอขอฟันธงหนึ่งใบ ขอพี่ไพ่ พิเศษนะคะไพ่พี่หินหนึ่งใบ นะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาล confirm อะไรมาให้คุณนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะสมปรารถนา แล้วถ้าใครปรารถนาบอกแม่หมอเราถือศีลปฏิบัติธรรมนะเราอยากขยับจิตวิญญาณขึ้นนะทำให้ตื่นรู้มากขึ้นทำให้เข้าใจแน่นอนค่ะ judgment น่ะแปลว่าอะไรคะคุณจะ รู้ได้เฉพาะตัวของคุณนั่นแหละสภาวะนั้นน่ะคุณจะเข้าใจมันแบบละเอียดลึกซึ้งทะลุปุโป่ง นะคะมันไม่มีอะไรต้องคลางแคลงใจอ่ะชีวิตที่จะใช้ต่อไปเนี้ยเป็นชีวิตที่ แม่หมอคิดว่าคนที่เข้ามาชมคลิปวันเนี้ยคุณทำบุญ คุณสร้างสิ่งดีๆมาเยอะถึงเวลาที่คุณจะได้รับการตอบแทน แบบสะสม ต่อให้มันจะไม่แบบเต็มสิบอะแต่มันจะหกเก้าคุณดูไพ่ แม่หมออยากให้คุณดูคุณรู้จักสัญญาเลขไหมคะ คุณเห็นเลขหกไหมเลขสามเลขเก้าคุณว่าหกสามเก้าอ่ะในสัญญาณจิตวิญญาณมันแปลว่าอะไรอ่ะมันแปลว่าความรักและการฮีลลิ่ง อืมนะคะหรือใครที่อยากจะ manifest แม่หมอแนะนำให้ใช้คลื่นคลื่นความถี่อะเสียงอะที่หกสามเก้า หกเก้าสาม สามหกเก้าได้หมดเลยเดี๋ยวหมอจะเปิดดูให้ นะคะว่า หกสามเก้ามันเป็นพลังงานหรือสัญลักษณ์ของอะไร อุ้ยเสียงกระเหว่าร้อง ความหมายหกสามเก้านะคะเป็นเลขของการฝ่าฟันเอาชนะอุปสรรคเป็นคุณสมบัติของความซื่อสัตย์กตัญญูทนงเป็น lucky number ค่ะ คือเราจะมองเห็นโอกาสทางธุรกิจ เอาชนะอุปสรรคทั้งหลายชนะทุกเวที เป็นเลขของชัยชนะเป็นเลขของความสุขเป็นเลขของการสมปรารถนามีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนการงานเจริญก้าวหน้ามีเสน่ห์ดึงดูดผู้คนเข้ามาหาเงินได้ง่ายหลากหลายช่องทางมีเงินทองไม่ขาดมืออีกทั้งมีโชคด้านการแข่งขันและได้รับโชคอยู่อย่างบ่อยๆทำมาค้าขึ้นประสบความสำเร็จการงานเจริญก้าวหน้าเจรจาการค้าดีการเป็นนายหน้านักเก็งกำไรนะคะทำธุรกิจอะไรมักจะประสบความสำเร็จมีอำนาจเหนือใครๆมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำจุนมีโชคด้านการแข่งขันได้รับโชครวมทั้งร่ำรวยเงินทองนะคะแล้วเป็นเป็นความเชื่อนะเลขเนี้ยเป็นเลขของคนที่มีความมั่นใจ เป็นเลขกวนอูนะคะเป็นเลขของคนที่มีความมั่นใจสูงและมีเสน่ห์ต่อคนรอบข้างอุ้ยไพ่มันสอดคล้องมากนะคะทำให้มีมิตรสหายที่ดีมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์อยู่เสมอไม่บังเอิญนะคุณทำมาค้าขึ้นเจริญมองเห็นช่องทางการทำทำเงินเก่งมีเมตตามหานิยมและมีความสามารถเฉพาะสูงการเงินคล่องตัวมีเงินใช้ไม่ขาดมือชีวิตมักจะมีเจอการแข่งขันตลอด นะคะ แต่ก็สำเร็จสมหวังตามที่ตั้งใจเมื่อเจอปัญหาโชคจะเข้าข้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเป็นใจให้มีชัยชนะผู้ใหญ่อุปถัมภ์ชีวิตเจริญเติบโต แล้วถ้าคุณจะใช้เสียงนะคะหกสามเก้าเนี่ยเป็นพลังงานของการ healing เยียวยาและความสำเร็จมันเป็น lucky มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอืมอ่ะ เพจก็หนึ่งหกนะคะหนึ่งหกหนึ่งแปด หนึ่งหกหนึ่งแปดคืออะไร สิ่งที่คุณจะสมปรารถนา หนึ่งหกนะคะหนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เดี๋ยวแม่หมอบวกกันก่อนเป็นเลขอะไร ช่วงนี้แม่หมอได้รับสัญญาณแบบนี้บ่อย เป็นเลขสิบหก เป็นเลขสิบหกนะคะ ไพ่เลขสิบหก สิบหก หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ดเป็นจิตวิญญาณ ชัดมากนะคะรวมกันตัวท้ายเนี่ยเป็นเจ็ดแปลว่าอะไรพลังงานจิตวิญญาณสนับสนุน support สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลสนับสนุน support นะคะพลังงานฝ่ายที่เจริญเติบโตสนับสนุน support อืมนะคะเป็น ตัวช่วยส่งเสริมคุณ แล้วไพ่หมายเลขสิบหกคือ Tower แปลว่าอะไรทุกอย่างจะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันอะไรที่ไม่ดีอะไรที่ติดขัดก็จะแก้ไขโดยง่ายอะไรที่ดีอะไรที่ใช่ก็จะปังโดยเร็วนั่นเองนะคะอ่ะขอจักรวาล confirm หนึ่งใบค่ะ <laughs> จริงๆวันนี้อารมณ์ดีแต่เช้าเลยก็รู้สึกว่ามันน่าจะมีข่าวดีแน่ๆเลยนะคะแต่เราจะไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตเนาะแม่หมอเชื่อว่าทุกคนสร้างสิ่งที่ดีแล้วคุณคู่ควรจะได้สิ่งที่ดีอยู่แล้วไพ่มันแค่แบบเป็นพลังงานเสริมฟังเป็นกิมมิคเฉยๆนะคะเพราะคุณทุกคนเป็นคนที่สร้างชีวิต สร้างความเป็นไปได้ ให้กับชีวิตตัวเองได้อยู่แล้วปลดล็อกชีวิตตัวเองได้อยู่แล้วอ่ะขอหนึ่งใบค่ะขอพี่ไพ่พี่พี่ไพ่ Oracle confirm มาหนึ่งใบนะคะ ขอหนึ่งใบเขาให้กี่ใบคะเขาให้มาสองใบค่ะทุกคน นะคะ อู้ lapis lazuli black tourmaline นะคะ โอเค ขอ อุ้ย consciousness ขอดูพลังงานนิดนึง พลูโต แม่หมอไม่จริงๆไม่ค่อยอยากพูดพลูโตแต่พลูโตเขามาจริงๆแม่หมอเคยพูดเนาะว่าถ้ายี่สิบปีที่ผ่านมาชีวิตมันเป็นยังไงก็แล้วแต่แล้วทำสิ่งที่ดีมายี่สิบปีหลังจากนี้ไม่ต้องกลัวหรอก แม่หมออ่านหกเดือนก็แล้วแต่แต่ชีวิตคุณอะมันจะแบบไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปทุกอย่างมันจะได้รับการปลดล็อก ชีวิตมันจะเหมือนกับ อยู่ในกองเงินกองทองอยู่ในพลังงานบุญอะมหาศาลนะคะ จริงๆอ่ะขอดูหน่อยสิ การฟื้นฟูไพ่ใบนี้คุณจะได้รับการฟื้นฟูเสียอะไรไปเยอะแล้วใช่ไหมกว่าจะเดินทางมาถึงทุกวันนี้เสียจิตวิญญาณเสียผู้คนเสียตัวตนเสียทรัพย์สินเสียคนรอบข้างเสียไปเยอะแล้วใช่ไหมเขาจะคืนให้คุณแล้วนะคะคุณจะได้รับการเอาคืน <laughs> คุณจะได้รับคืนไม่ใช่ได้รับการเอาคืนนะคะอืมจักรวาลจะคืนให้คุณแล้วยินดีด้วยนะคะ แล้วก็ ซึ่งเซนส์คุณจะแรงมากให้เชื่อจิตใต้สำนึกให้เชื่อสัญชาตญาณตัวเองนะคะคุณจะเชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอด ไพ่ Third Eye ขึ้นมาเนี่ยตาที่สามขึ้นมาเนี่ยแปลว่าญาณทัศนะหรือญาณปัญญาคุณจะชัดเจนสิ่งที่คุณเชื่อสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณปรารถนาคุณจะเห็นมันเป็นช่องสำหรับคุณนะคะเห็นเป็นช่องทาง ไม่มีหมอกควันอะไรมาอึมครึมไม่ได้มีพลังงานลบมาเจือปนไม่มี Devil มาหลอกล่อมันเป็นพลังงานของคนที่ได้ง่ายอ่ะ ได้เร็ว นะคะแล้วซาบซึ้งใจกตัญญูนะคะ ก็คู่ควรนะแม่หมอไม่สงสัยในตัวพวกคุณหรอกพวกคุณคู่ควร คุณจะเข้าใจเดี๋ยวคุณจะเข้าใจเองทุกคนจะได้แตกต่างกันนะคะแต่คุณจะเข้าใจเองว่าเออก็คู่ควรไงก็ก็มาสักขนาดนี้แล้วถ้าได้ขนาดนี้ก็สมเหตุสมผลมันไม่มีความสงสัยอะเพราะรู้สึกว่าทุกอย่างที่ผ่านมาเพื่อทดสอบคุณ คุณผ่านด่านแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณปรารถนาหลังจากนี้ จะเป็นตามนั้นนะคะก็จะประมาณนี้พบกันใหม่คลิปต่อไปนะขอบคุณค่ะ